สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งที่ช่อง Mangwan Movie นะครับสำหรับวันนี้ผมมีภาพยนตร์ให้กำลังใจดีๆนะครับที่มาจากเรื่องจริงมีชื่อเรื่องว่ายิ้มไว้ก่อนพ่อสอนไว้เป็นภาพยนตร์ที่ดีมากๆเลยครับหากใครที่กำลังเจอปัญหาเรื่องของโควิดนะครับตกงานโดนทิ้งโดดเดี่ยวผมว่าวินาทีนี้หนังเรื่องนี้จะช่วยชโลมจิตใจของคุณได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับลองดูนะครับว่าชีวิตของคุณนั้นกับชีวิตของเขาอะไรมันย่ำแย่กว่ากันโดยผมจะขอเล่าเหตุการณ์ทุกอย่างนะครับผมตามเนื้อเรื่องเลยนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับก็ไปลองติดตามรับฟังกันเลยครับ โดยเริ่มเรื่องนะครับเราจะได้รู้จักกับคริส การ์เนอร์นะครับผมชายผิวสีที่กำลังไปส่งลูกไว้ที่ศูนย์รับเลี้ยงเด็กนะครับโดยที่เขาเองนั้นวันๆจะต้องหอบเครื่องสแกนกระดูกไปขายให้กับโรงพยาบาลและคุณหมอต่างๆด้วยเช่นกันซึ่งทีแรกตอนที่เขาได้ทำงานนี้นะครับเขามองว่ามันคืออนาคตที่ดีเขาเลยใช้เงินเก็บที่ของเขามีนะครับผมทุ่มไปกับการซื้อเครื่องสแกนกระดูกมาขายไว้เป็นจำนวนมากซึ่งแรกๆนั้นภรรยาของเขานั้นก็คิดว่านี่คือจุดเริ่มต้นของชีวิตที่ดีแต่มันไม่ใช่อย่างที่ว่าครับผมเพราะว่ากว่าจะขายได้แต่ละเครื่องนั้นโอ้โหใช้เวลานานเลยทีเดียวนะครับผมในแต่ละวันนั้นเขาต้องหอบเครื่องดังกล่าวเนี่ยออกไปขายวันละ1เครื่องโดยประมาณนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็ต้องถือกลับมาบ้านแทบทุกวันนะครับและนั่นทำให้ภรรยาของเขานั้นก็เริ่มมีปัญหาครับผมจนต้องออกไปหางานทำเองทำโอทีความลงรอยและความไม่เห็นอนาคตเริ่มก่อตัวขึ้นทีละเล็กทีละน้อยครับรถที่เคยมีก็โดนใบสั่งอยู่บ่อยครั้งจนเขาแทบจะไม่มีปัญญาไปจ่ายสุดท้ายรถก็โดนยึดไปครับผมเพราะของก็ยังขายไม่ได้ซึ่งเขาขายอยู่ที่ประมาณ450ดอลลาร์หรือประมาณเครื่องละ 15,000 บาทโดยประมาณนะครับพอวันหนึ่งครับเป็นวันเกิดของลูกชายครับภรรยาก็เอาลูกบิดมาให้กับคริสได้ดูนะครับบอกว่ามีใครได้นำของชิ้นนี้มาเป็นของขวัญให้กับลูกชายแต่ลูกชายเนี่ยเล่นไม่เป็นนะครับมันไม่ใช่ของเล่นสำหรับเด็กๆด้วยทำให้คริสลองเอามาหมุนๆเล่นดูนะครับรู้สึกว่ามันก็ยากพอสมควรนะหลังจากกินข้าวเสร็จครับเขาก็ขลุกอยู่กับรูบิกแทบทั้งคืนเลยพยายามหมุนๆมันนะครับผมแต่แล้วก็แค่เกือบจะทำได้ครบทุกช่องเท่านั้นเองนะครับ เช้าวันถัดมาครับเขาได้เดินไปเสนอขายเครื่องอีกตามเคยแต่เห็นชายหนุ่มคนหนึ่งขับรถสปอร์ตเปิดประทุนมาจอดที่หน้าตึกแห่งหนึ่งครับเฮ้พวกรถของคุณมันสุดยอดไปเลยผมขอถามคำถามคุณสัก2ข้อได้ไหมคุณทำงานอะไรและทำอย่างไรถึงจะได้รถคันนี้มา ชายคนนั้นนะครับผมก็ยิ้มและตอบกลับมาว่าเขาได้ทำงานเป็นนายหน้าค้าหุ้นอยู่ที่นี่พูดจบนะครับก็เดินยิ้มเข้าไปที่ตึกทันทีโดยที่คริสเองนั้นก็มองคนเข้าๆออกๆตึกอยู่ตอนนี้นะครับเห็นทุกคนเนี่ยมีแต่รอยยิ้มและเขาก็เริ่มสนใจการทำงานที่เรียกกันว่าโบรกเกอร์หรือนายหน้าค้าหุ้นทันทีครับ เช้าวันรุ่งขึ้นครับเขาได้บอกภรรยาว่าวันนี้ช่วยไปรับลูกหน่อยได้ไหมพอดีว่าเดี๋ยวเขาเอาของไปขายเสนอเสร็จเนี่ยนะครับก็จะแวะไปดูงานหน่อยเขาสนใจไปสมัครงานเป็นโบรกเกอร์หรือนายหน้าค้าหุ้นนั่นเองครับภรรยาถึงกับบอกว่าทำไมไม่ไปสมัครเป็นนักบินอวกาศไปเลยซะล่ะซึ่งดูเหมือนว่าภรรยาเขากำลังดูถูกเขาอยู่นั่นเองครับจนทำให้เขานั้นเริ่มไม่พอใจ ทำไมคุณคิดว่าคุณมีปัญญาเหรอไอ้เครื่องบ้าที่มันสร้างปัญหาให้กับชีวิตเราเนี่ยกองอยู่เต็มบ้านแถมตอนนี้เราแทบจะไม่มีเงินจ่ายค่าบ้านแล้วด้วยฉันต้องทำโอทีต้องควบกะแล้วคุณจะมีหน้าให้ฉันไปรับลูกอีกเหรอเพื่อที่จะไปลองสมัครงานบ้าๆนั่นที่คุณคิดว่าคุณไม่มีทางทำได้เนี่ยนะซึ่งนั่นแหละครับทำให้คิดเนี่ยถึงกับเถียงไม่ออกเลยทีเดียวนะครับว่าสิ่งที่เมียเขาพูดมานั้นก็น่าจะเป็นความจริงตามนั้นนะครับ จนบ่ายวันนั้นครับเขาจึงตัดสินใจแวะไปที่อาคารดังกล่าวครับเลยขอฝากเครื่องสแกนกระดูกไว้กับยิปปี้สาวคนหนึ่งนะครับที่มาเปิดหมวกดีดกีตาร์อยู่ที่หน้าตึกนั่นเองโดยได้ฝากเงินไว้$1ครับและบอกว่าเดี๋ยวถ้าเขาออกมาแล้วจะให้เพิ่มนั่นเองครับ ว่าแล้วก็ลองเข้าไปสมัครงานดูทันทีครับโดยเมื่อเข้าไปฟังรายละเอียดการสมัครงานนะครับเขาก็เห็นดูจากกระจกด้านนอกเนี่ยก็เห็นว่าสาวยิปปี้คนที่ฝากเครื่องไว้ตอนนี้ได้หอบเครื่องสแกนกระดูกวิ่งหนีไปแล้วนะครับผมแล้วก็วิ่งหนีไปทางรถไฟฟ้าใต้ดินด้วยเขาจึงรีบตามออกไปทันทีครับและนั่นทำให้เขาต้องสูญเสียเครื่องสแกนกระดูกไป1เครื่องครับเหมือนกับว่าทำเงินหายเป็นหลักหมื่นเลยทีเดียว เช้าวันถัดมาครับเขาได้นำเครื่องสแกนกระดูกเครื่องใหม่ไปขายต่อนะครับในขณะที่ไปส่งลูกชายลูกชายก็บอกว่าที่ศูนย์นั้นเมื่อวานเนี่ยเขาเปิดทีวีให้ผมดูด้วยแหละทำให้คิดค่อนข้างไม่พอใจเป็นอย่างมากเลยครับเลยไปต่อว่าผู้ดูแลศูนย์ครับนี่คุณผมเสียเงินฝากดูแลลูกนะไม่ใช่คุณมาเปิดทีวีให้เด็กดูแถมรายการที่เด็กดูนั้นก็ไม่ใช่รายการของเด็กด้วยถ้าเป็นแบบนี้ผมให้ลูกนอนดูทีวีอยู่ที่บ้านไม่ดีกว่าเหรอไม่ต้องมาเสียเงินด้วยแต่ผู้ดูแลศูนย์ก็บอกว่าแกจ่ายเงินช้ายังมีหน้ามาพูดอีกเหรอเล่นเอาตอกหน้าแบบเจ็บๆจนคิดพูดไม่ออกเลยทีเดียวนะครับจากนั้นครับคิดก็ได้ไปที่อาคารดังกล่าวนะครับเพื่อไปสอบถามว่าวันก่อนนั้นเขาได้มาส่งใบสมัครไว้นะครับได้มีคนสนใจเขาบ้างหรือยังนะครับผมแต่มีอยู่คนหนึ่งนะครับก็มารับใบสมัครเขาไว้ชื่อว่าเจนั่นเองครับและบอกว่าเดี๋ยวเขาจะติดต่อกลับไปในวันหลังนะว่าแล้วนะครับคิดเองก็เดินออกมาจากตึกครับผมคิดเองนั้นได้เจอกับยิปปี้คนที่เคยจิกเครื่องไปครับก็เลยต้องวิ่งตามกันทีเดียวเพราะว่าเครื่องนั้นของเขาเนี่ยมันคือรายได้ประทังชีวิตเขาได้เลยนะครับผมถ้าสามารถขายได้เนี่ยเขาเลยพยายามวิ่งตามไปจนสามารถนำเครื่องกลับมาคืนได้และเมื่อเขาไปรับลูกชายครับลูกชายถึงกับทำหน้าเซ็งกันเลยทีเดียวเมื่อเช้าพ่อถือออกมา1เครื่องทำไมตอนนี้ดันหอบมา2เครื่องซะงั้นพอกลับมาบ้านครับก็เริ่มมีปากเสียงกับภรรยาอีกครั้งหนึ่งนะครับเรื่องหาเงินมาใช้หนี้แทบไม่ได้และเริ่มเบื่อหน่ายกับชีวิตที่ติดลบแบบนี้แล้วนะครับ หลายวันถัดมาครับคริสเองนั้นได้ไปที่ตึกที่สมัครงานไว้นะครับและได้พบกับเจอีกครั้งหนึ่งนะครับคนที่เคยรับใบสมัครงานเขาไว้เขาได้ถามว่าจะเรียกผมตอนไหนหรอซึ่งเขาเองนั้นบอกว่าตอนนี้ยังไม่ว่างไว้เจอกันใหม่นะพอดีว่าเขาเองต้องไปธุระซึ่งคริสเองก็ขอติดรถไปด้วยครับโดยอ้างว่าทางที่เขากำลังจะไปนั้นก็เขากำลังจะไปทางนั้นด้วยเช่นกันนะครับผมซึ่งในขณะที่นั่งรถไปด้วยกันเนี่ยคริสเองก็พยายามพูดหว่านล้อมนะครับว่าเขาทำอาชีพอะไรเขาสนใจในการทำเป็นโบรกเกอร์เป็นอย่างมากแต่เจเองนั้นกลับไม่ได้สนใจเลยนะครับผมเอาแต่เล่นรูบิกนะครับซึ่งเขาเองก็บอกว่าไอเนี่ยมันเล่นยากจริงๆไม่มีใครเคยทำได้มาก่อนเลยซึ่งคริสเองนะครับพอได้ฟังเช่นนั้นก็บอกว่าเขาเองสามารถทำได้คุณแค่ต้องหมุนให้ถูกวิธีเท่านั้นเองซึ่งเจเองก็ไม่เชื่อนะครับว่าคริสนั้นสามารถทำได้นะครับส่งมาให้ผมสิแล้วผมจะทำให้คุณดู จากนั้นครับคริสเองก็พยายามหมุนๆนะครับซึ่งตอนนี้ผมบอกนะครับว่าผมเองก็ลุ้นอยู่เหมือนกันนะครับว่าจะหมุนได้หรือไม่เพราะเหมือนกับว่าเขาเองก็เคยทำเหมือนกันนะครับแต่ยังไม่สำเร็จพอเขาเองได้บอกคนขับแท็กซี่ว่าให้ขับไปช้าๆครับและจากนั้นเขาก็ค่อยๆพยายามหมุนไปเรื่อยๆครับจนในที่สุดรถก็ไปถึงที่หมายครับเขาเองก็ยังหมุนไม่เสร็จนะครับแต่ก็พยายามต่อไปอีกสักพักหนึ่งจนในที่สุดนั้นเขาก็สามารถทำได้ครับผมและก็ส่งให้กับเจเล่นเอาเจเนี่ยอึ้งไปเลยครับเพราะเขาเชื่อว่ามันไม่มีใครทำได้นะครับผมเลยบอกกับคริสว่าไว้ฉันจะติดต่อกลับไปนะนายนี่มันเจ๋งมาก หลังจากนั้นครับแท็กซี่ก็ถามว่าจะไปไหนต่อนะครับเขาก็บอกว่าให้ขับต่อไปสักอีก2ไฟแดงก็แล้วกันแต่ที่จริงแล้วนั้นคริสเองไม่มีเงินจ่ายค่าแท็กซี่ครับเลยกำลังหาทางชิ่งอยู่นั่นเองพอรถติดไฟแดงครับก็เลยรีบวิ่งมาเปิดประตูนะครับเอาเครื่องสแกนกระดูกรีบวิ่งหนีทันทีคนขับแท็กซี่ทีแรกก็ไม่ยอมนะครับผมฉุดกระชากกันอยู่พักใหญ่ๆนะครับผมจนสุดท้ายเนี่ยคริสก็สามารถหนีออกมาได้นะครับแล้วก็วิ่งหนีเลยทีเดียวส่วนตัวของคนขับแท็กซี่นั้นนะครับผมก็พยายามขับรถไล่ตามแล้วก็วิ่งไล่ด้วยนะครับก็คิดว่าไม่มีใครยอมแพ้กันเลยทีเดียวในตอนนี้นะครับจนในที่สุดเนี่ยคริสเองก็สามารถวิ่งไปถึงสถานีรถไฟใต้ดินได้นะครับแล้วก็รีบเข้าประตูไปแต่ประตูนะครับดันหนีบมือจับเครื่องสแกนซะก่อนนะครับสุดท้ายก็ต้องยอมปล่อยให้เครื่องมันหล่นไปนะครับหลุดมือไปอย่างน่าเสียดายนั่นเอง จากนั้นครับพอตกคืนนั้นเขาก็โทรหาภรรยาครับเพราะว่าวันนี้เขาก็ไปนู่นไปนี่นะครับจนไม่สามารถไปรับลูกชายได้นะครับแต่ภรรยาบอกว่าเขาไม่อยู่แล้วหอบลูกมาด้วยเขาทนไม่ไหวแล้วกับชีวิตแบบนี้นะครับเล่นเอาคิดถึงกับน้ำตาตกกันเลยทีเดียวนะครับเลยรีบกลับบ้านทันทีโดยคำปราศัยหนึ่งครับของประธานาธิบดีนะครับได้กล่าวไว้ทำให้แล่นเข้ามาในหัวของคริสทันทีครับเขาเลยกล่าวไว้ว่าจงใช้ชีวิตไล่ล่าหาความสุขทำไมเขาถึงพูดคำนี้ออกมาทำไมเขาถึงรู้ว่าความสุขนั้นมันไม่เคยอยู่กับที่ทำให้มนุษย์นั้นต้องออกไล่ล่าหาความสุขกันตลอดชีวิตและเขาเองก็พยายามไล่ล่าอยู่แต่ยังไม่สำเร็จสักทีหนึ่ง เมื่อคิดเข้ามาถึงบ้านครับก็พบแต่ความว่างเปล่านะครับแต่แล้วก็มีโทรศัพท์ดังเข้ามานะครับทีแรกก็นึกว่าเป็นภรรยาโทรเข้ามานะครับแต่มันไม่ใช่มันเป็นเลขาของคุณเจครับผมและบอกว่าอีกสัก3วันช่วงประมาณ10โมงให้เข้ามาหาหน่อยเพื่อมาสัมภาษณ์งานนั่นเองครับและติดต่อเบอร์เลขาเข้าไปแล้วก็ให้เบอร์มานั่นเองครับหลังจากวันนั้นครับเขาก็แอบไปชิงตัวลูกชายจากศูนย์รับเลี้ยงเด็กนะครับผมซึ่งลูกชายเขาเองก็งงๆว่าทำไมวันนี้แม่ไม่มารับนะครับแต่คิดเองก็บอกว่าให้มากับพ่อนั่นแหละเดี๋ยวพ่อจะดูแลเจ้าเองนะครับจากนั้นเนี่ยก็พาลูกชายกลับบ้านพร้อมทำอาหารให้ลูกกินนะครับซึ่งในตอนนี้นะครับเจ้าของห้องก็ได้มาแจ้งกับคิดนะครับบอกว่าให้ออกจากห้องในวันพรุ่งนี้เพราะว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยเขาจะเอาช่างมาทาสีห้องใหม่และจะให้คนใหม่เข้ามาอยู่นั่นเองครับคิดเลยขอเวลาอีก1อาทิตย์ตอนนี้ลูกเขาอยู่ในบ้านด้วยผมขอเวลาอีกแค่1อาทิตย์เท่านั้นเองและผมจะเอาเงินมาจ่ายให้และเขาจะทาสีห้องให้ด้วยเจ้าของห้องก็เลยโอเคตามนั้นครับ วันถัดมาครับขณะที่เขากำลังทาสีห้องอยู่นั้นนะครับตำรวจเองก็มาถึงห้องเลยทีเดียว เพื่อให้เขาเนี่ยไปเสียค่าปรับนั่นเองนะครับเพราะว่าเขาเองไม่เคยเสียค่าปรับใดๆเลยนะครับนับเป็น10 10ใบแล้วก็ว่าได้ คริสเองนะครับผมก็เลยเซ็นเช็คให้ แต่ตำรวจบอกว่าคุณไม่สามารถกลับได้ จนกว่าจะถึงพรุ่งนี้ตอนสักประมาณ9โมงเช้าเพื่อให้ธนาคารนั้นยืนยันการมีเงินในเช็คของคุณก่อนนั่นเอง ซึ่งเขาเองนั้นก็พยายามขอร้องตำรวจครับว่าพรุ่งนี้ผมมีสัมภาษณ์งานตอน 10โมงเพราะฉะนั้นวันนี้ยังไงผมก็ต้องกลับ และวันนี้ผมต้องไปรับลูกชายด้วย แต่ตำรวจไม่สนใจครับ บอกว่าเรื่องลูกนั้น เดี๋ยวจะให้สถานสงเคราะห์ไปรับเด็กแทนนะครับ ซึ่งเขาเองนั้นก็โทรหาภรรยาครับ ฝากให้ไปรับลูกหน่อยนะครับผม โดยที่ไม่ได้บอกว่าตัวเองนั้นโดนรวบที่ห้องขังนะครับ ซึ่งภรรยาเองก็ตอบว่าโอเคตกลง แต่ฉันพรุ่งนี้เนี่ยจะพาลูกไปเที่ยวด้วย โดยคริสเองนั้นก็พูดแบบขอร้องนะครับว่าขอให้เอาลูกมาส่งคืนผมด้วยนะในตอนเย็น6โมง คุณพาเขาไปเที่ยวได้ แต่ขอร้องพาเขากลับมาหาผมด้วย และนั่นน่าจะเป็นคำขอร้องแบบลูกผู้ชายของคริสที่ฝากไว้นะครับผม เช้าวันถัดมาเกือบประมาณ9โมงครับ คริสเองก็ถูกปล่อยตัวครับผม เลยรีบวิ่งไปที่อาคารสัมภาษณ์งานที่นัดกับเจไว้ทันทีครับ โดยเขาเองนั้นไม่อยากจะกลับบ้านไปเปลี่ยนชุดสูทนะครับผม เพราะว่าคงกลับไปแล้วคงไม่ทันแน่นอน เมื่อไปถึงครับ เล่นเอาคณะกรรมการถึงกับอึ้งเลยทีเดียวว่ามาแต่งชุดอะไรมาวะ นี่คุณเจ ปกติชายคนนี้เขาใส่สูทกันหรือไม่ ประธานได้หันไปถามคุณเจนะครับ แต่เจก็บอกว่าปกติผมเคยเจอเขาอยู่บ่อยครั้งอยู่เหมือนกันนะ เขาก็ใส่สูทดูดีอยู่ตลอด แล้วก็วันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาใส่ชุดนี้มาทำไมนะครับผม ก็เลยถามว่าทำไมคุณใส่ชุดนี้มา ทางตัวของคริสเองนั้นก็บอกว่าเขานั่นเองนะครับ ไปทาสีกำลังทาสีบ้านอยู่ แล้วก็โดนตำรวจรวบไปนะครับ แล้วก็ให้ไปเสียค่าปรับ จากนั้นเนี่ยทางตำรวจเนี่ยก็ไม่ยอมปล่อยตัวเขานะครับ จนปล่อยตัวเขาตอนเช้าเนี่ยนะครับ เขาเลยไม่อยากเสียเวลาในการเปลี่ยนชุดนะครับเลยรีบมาที่นี่นั่นเองนะครับผม จากนั้นนะครับการสัมภาษณ์ก็เริ่มขึ้นครับ ถามกันไปถามกันมานะครับผม โดยที่การแต่งตัวของคริสนั้นนะครับ สร้างความไม่น่าเชื่อถือเป็นอย่างมากเลยทีเดียว เจเลยบอกว่าผมจะบอกอะไรให้นะครับ อะไรที่ผมรู้ ผมจะตอบคุณอย่างตรงไปตรงมา อะไรที่ผมไม่รู้ ผมจะไม่โกหกว่าผมรู้ แต่ผมจะพยายามหาคำตอบในสิ่งที่ผมรู้ให้พวกคุณให้ได้เด่นเอาประธานนะครับ เริ่มสนใจในตัวของคริสเลยทีเดียว ก่อนจะถามคำถามสุดท้ายว่า งั้นคุณลองบอกผมหน่อยสิ ถ้าคุณเป็นผม มีเหตุผลอะไรที่ผมจะต้องเลือกคนไม่ใส่สูทมาเข้าทำงานด้วย คริสเลยตอบไปว่า ถ้าเขาไม่ได้ใส่สูทมา แสดงว่าเขาต้องใส่กางเกงที่เท่เอามากๆแน่ๆเลย เล่นเอาประธานเนี่ยขำหัวเราะชอบใจกันเลยทีเดียว กับไหวพริบการตอบคำถามของคริสนะครับผม เมื่อสัมภาษณ์เสร็จนะครับ เจก็ออกมาแสดงความยินดีกับคริสนะครับผมที่ผ่านการสัมภาษณ์และถูกรับเลือกนะครับผมกับบุ๊กการแต่งตัวเป็นขอทานนี่มันเจ๋งเอามากๆ คริสก็บอกว่าก็ขอขอบคุณด้วยแล้วกัน ไว้ผมจะติดต่อกลับมาแล้วกันนะครับ เล่นเอาเจงงเลยทีเดียวนะครับว่านายถูกเลือกแล้วนายจะติดต่อกลับมาทำไมวะ เพราะอะไรคริสเลยบอกว่าผมก็เพิ่งรู้ครับว่าการฝึกอบรมที่นี่นั้น มันไม่มีเงินเดือนให้ ตลอดเวลา 6 เดือน แล้วก็ไม่รับประกันด้วยว่าจะถูกคัดเลือกด้วยหรือไม่ ดังนั้นผมขอกลับไปคิดดูก่อน เพราะผมรู้ว่าคุณเชียร์ผม และคุณเองจะเสียหน้ามากถ้าผมไม่มา แต่ยังไงซะผมจะติดต่อกลับมาก็แล้วกันครับ เจถึงกับหน้าเหวอครับผมและพูดสวนกลับไปว่าฉันให้เวลานายคิดแค่คืนนี้แค่คืนนี้เท่านั้นเพราะคนอย่างฉันหาคนมาแทนที่นายได้ไม่ยากไปคิดดูให้ดีแค่คืนนี้เท่านั้น หลังจากนั้นครับคริสก็กลับมาบ้านครับเพื่อไปรอรับลูกนะครับซึ่งภรรยาของเขานะครับรับปากไว้ว่าจะเอาลูกมาคืนให้นะครับเขาก็รอแล้วรอเล่าคิดว่าคงโดนหลอกแน่ๆนะครับผมแต่แล้วภรรยาก็อุ้มลูกกลับมาครับผมแล้วก็ได้พามานอนในห้องนอนเขาทั้งคู่ก็ได้คุยกันครับโดยภรรยาแจ้งว่าเขาเองนั้นจะไปทำงานกับพี่สาวซึ่งพี่สาวเปิดร้านอาหารเล็กๆที่นอกเมืองและอาจจะไม่ได้กลับมาอีกคริสบอกว่าโอเคผมเข้าใจผมก็คงรั้งคุณไว้ไม่ได้แต่ขอลูกอยู่กับผมก็แล้วกันซึ่งภรรยาของเขาเองนั้นก็บอกว่ายังไงฉันก็เป็นแม่คุณก็รู้ว่าลูกควรจะอยู่กับแม่คริสเองก็พูดสวนไปว่าคุณไม่มีปัญญาเลี้ยงดูเขามากไปกว่าผมนักหรอกเชื่อผมเถอะอย่าให้เขาเป็นภาระของคุณเลยผมจะดูแลเขาเองให้ลูกอยู่กับผมผมจะคอยดูแลคอยปกป้องเขาเป็นอย่างดีคุณก็น่าจะรู้ว่าผมดูแลเขาได้ภรรยาของคริสครับถึงกับน้ำตาไหลกันเลยทีเดียวนะครับผมเพราะว่าลึกๆเองนั้นเขาก็รู้อยู่แก่ใจนะครับว่าถ้าเอาลูกไปด้วยนั้นก็คงจะเป็นภาระไม่ใช่น้อยและเขาเองนั้นก็ไม่มีทางเลือกให้มากนักเขาจึงขอลาคริสในคืนนั้นครับโดยที่คริสเองนั้นนะครับได้มานั่งมองลูกด้วยหัวใจที่แตกสลายเพราะตอนนี้ครอบครัวของเขานั้นได้พังลงไปแล้วนั่นเองครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับหากใครคิดว่าแค่นี้พีคแล้วนะครับบอกได้เลยว่าชีวิตของคริสนั้นยังดำดิ่งไปมากกว่านี้ได้อีกนะครับผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วยแล้วกันนะครับดังในหนังเรื่องนี้ได้บอกไว้ว่าคนเราต้องไล่ล่าหาความสุขเพราะฉะนั้นตราบใดที่เรายังมีลมหายใจครับก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับออกไล่ล่าความฝันเติมเต็มความสุขกันให้เต็มที่นะครับผมไว้พบเจอกันใหม่ในคลิปตอนหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ